ไปหลุม16ครับผม ใกล้ๆไม่ต้องเดินไกลฮะ ดูวิวฮะให้ดูวิวครับเพื่อนๆสวยงามนะครับ My Ozone มี โรงแรมที่พัก แต่ให้ดีต้องมาเล่นกอล์ฟครับ จะคุ้มค่ามากๆระยะเพื่อนครับหลุม16ครับหลุม16พา4ระยะ336หลานะครับ นู่นจีนโอ้โห มีทรายดักซ้าย ขวา ขวาก็เป็นทรายเหมือนกัน เอาใหม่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 
ออนไปเลย
โอ้ดูดีเลยดูดีเลย โอ้โหอยู่ทางขวาเยี่ยม เยี่ยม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 
นายบอกนั่นนายหนูไม่ตลกด้วยนะ นายพูดอะไรกันเนี่ย ทีละร้อยทีละร้อยไม่เหนื่อย
โอ้โห โอ้โห
ไปไหนวะพลาดแล้วไง
ครับเราก็ ไปขึ้นช็อต2นะครับให้ดูแฟร์เวย์ My Ozone ครับ กว้างสวย นู่นน่ะลูกผมไปทางขวานะฮะน่าจะตกทรายด้วย โอโซนดีนะครับเขาใหญ่ หายใจลึกๆ มีความสุขอยู่กับธรรมชาติครับในรายการ โอ้ลูกผมตกทราย ต้องตีขึ้นมาวาง
เอาข้าวมาสู้เลยลูก โอ้สวยครับ
โอ้โหสู้
ตกไหม ตีเบ็ดนึกว่า วางที่ทราย ถ่ายตรงนี้จะเห็นแล้วปิม อะไรวะเข็ม ย้อนเลย เอาตามเลย
โฟ
ทราย หลุม16ครับ เดินวิ่งไป นี่คือหลุมด้านน่าจะมีลำห้วยเล็กๆไม่ได้ห้วยอ่ะ เป็นเชิงคล้ายๆร่องน้ำนะฮะ เป็น ขอบคุณค่ะ
สวยครับ หนึบหนับเลยอาจารย์
โอเคค่ะ
โอ้โห ลงเมื่อกี้ขึ้นจากทรายนึกว่าจะไม่รอดครับ ดูกรีนให้ดูกรีนกรีนใหญ่ กรีนใหญ่ปั้นสูงขึ้นมา
มีของอาจารย์
ครับ พัดจะขอบ fringe นะฮะทางลงนะครับขอบ fringe มีขวาเล็กน้อย เยอะเลย สวยนะสวยนะครับ สวยนะครับสวยนะครับ โอ้ยกิฟเลย ระยะกิฟเลย โอ้โห
ไม่เลี้ยวอ่ะเลี้ยวนี่เลี้ยวช้าหน่อย
หอหมูครับพัดไกลเลย พอๆกับผมเลยฮะ 2-3 คันธง ดูพี่ใหญ่พัด เห็นไหมอ่อนจริงแต่มันไกลนะหลุมนี้ ระยะไกลนิดนึง โอ้ย
ฉากด้วยสวยครับ ฉากด้วยสวย เฮ้ยไม่เอาแล้วตุ๊ด
พี่ไก่รอเลยรอเลยพี่ไก่พาดิ
มาครับ
โอ้โหสุดยอด พี่ใหญ่ช็อตสุดท้าย โอ้เยี่ยม
ไหลซ้ายหน่อย
ใช่ เผลอๆ8ด้วย
โอ้โห
โอเคจบหลุม16ครับ
หลุมนี้สนุกครับที่นี่สนุกดี ลูกไม่หาย
ลูกไม่หาย
<laughs> ยังไงก็
โอ้โห Mountain Creek เมื่อวานผมโดนไปเกือบ2ถุงนะ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โหเข้าปุ๊บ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 
ก็อย่างที่บอกครับมันไม่เหมาะกับสำหรับคนเล่นใหม่อ่ะเพราะมันต้องวาง
โอ้โห
เปหน่อยนึงหรือตีไม่ตรงหรือไม่เอา
อันนี้ยังโอเคนะอันนี้ไม่เหนื่อยมาก
นี่ยังแบบ ยังหาลูกได้